สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ เพิ่นก็ไปแสดงอยู่ที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับ ป๊าดคนแห่เข้ามาเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ เต็มเลยครับทุกท่านครับ พี่น้องชาวอุดรนะครับ บ้านของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเพิ่นก็โพสต์กลางดึกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็บอกว่า แต่ก่อนเขาว่าจ้างมันทำไมนะครับ โตเกียวมิวสิคแค่กระแสพะนะ ห่วยๆ ไปแสดงงานไสก็เต็มซุหม่องเด้อ ตอนนี้แสดงสดๆ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้ครับพี่น้องนะครับ ตั้งวงใหม่ๆ นะครับ ได้ 2-3 เดือนนะครับ ก็มีคนมาแซะมาว่าลาวนะครับ บอกว่าจะจ้างมันทำไม ดังแค่กระแส ซั่นพี่น้องนะครับ ในส่วนของคุณภาพการแสดงอะหยังต่างๆ เนี่ยบ่ดีประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ตอนนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าคุณภาพเต็มเปี่ยมครับพี่น้องนะครับ แสดงสดอยู่ไสนี่ ลาวเปลี่ยนสคริปต์ตลอดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็น้องๆ แสดงเนี่ยเต็มร้อยทุกคนครับ เพราะฉะนั้นไปไสมาไส แสดงอยู่ไสเนี่ย คนก็แห่ไปเบิ่งเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ จนถึงมื้อนี้นี่ลาวสะใจครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กสะใจจริงๆ นะครับ ลบคำสบประมาทนะครับ ใจความสำคัญก็คือว่าแต่ก่อนนะเขาว่าจ้างมันทำไม โตเกียวมิวสิคแค่กระแสนะครับ เป็นแค่กระแสเท่านั้นประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็คือเอาง่ายคือดูถูกว่าบอสบิ๊กเนี่ยบ่มีความสามารถนะครับพี่น้อง สิไปจ้างเฮ็ดหยังประมาณนี้ครับ แค่ก่อกระแสช่วงนี้ซื่อๆ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่มื้อนี้ครับลาวสะใจนะครับ ที่ลบคำสบประมาทได้นะครับ แล้วก็ฟาดกับคนที่เคยแซะ คนที่เคยมองบ่ดีแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากลาวโพสต์แบบซี่นะครับ FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บอกว่าคุณภาพคือเต็มจ้า ม่วนหลายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ากระแสคุณภาพซั่นพี่น้องนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดเลยจ้า อีกท่านหนึ่งก็บอกปังๆ ทุกเวทีนะครับ คนนี้ก็บอกว่าไม่ได้จ้างจากกระแส เพราะเลือกแล้วว่าจบที่ทีมนี้พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าหนองหานบ้านข้อยรักผู้ใหญ่บ้านนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดจ้า ขนาดฝนเหมือนจะตก ก็ยังมีคนมาดูนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าตัวจริงหล่อคักเด้อ เจอรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้ว ม่วนแฮงคัก แต่วัยรุ่นสุดยอดจ้า ซั่นว่าพี่น้อง ไปอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ม่วนจ้าบอกเลย ไปเต้นจนเกิบขาด จ้างเลยเชื่อข้อยม่วนคักซั่นพี่น้องนะครับป๊าดเต้นจนเกือบขาดว่าติพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีครับท่านนี้ครับผมนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับบอสบิ๊กแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิคมื้อนี้และอนาคตเนี่ย มีแต่ที่โตขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ